พูดถึงเรื่องของน้ำครับช่วงนี้มีฝนโปรยลงมาในหลายพื้นที่นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับพื้นที่ซึ่ง รับมรสุมเป็นพื้นที่แรกๆของประเทศไทยเนี่ยนะครับตอนนี้ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับก็คือเกิดดินสไลด์ทับพื้นผิวการจราจรนะครับโดยทางด้านของท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทตากเนี่ยนะฮะก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปดำเนินการแก้ไขครับ เนื่องจากในพื้นที่ของตำบลรวมไทยพัฒนาแล้วก็ตำบลคีรีราชนะครับเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงครับทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากมีดินสไลด์ลงมาทับพื้นผิวทางหลวงชนบทสายตาก 4007 นะครับแยกทางหลวงชนบท 1090 ไปยังแยกพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากครับช่วงหลักกิโลเมตรที่ 2 ถึง 3 เนี่ยนะครับทางด้านของนายธงชัยชมถนอมครับผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทตากจึงได้มอบหมายหมวดบำรุงทางหลวงชนบทแม่สอดครับนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาดินสไลด์ทับผิวจราจรในพื้นที่ครับเพื่อเปิดช่องทางการจราจรอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะต้องเดินทางสัญจรไปมาในเส้นทางดังกล่าวครับ
ค่ะทั้งนี้เองนะคะทางผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทตากค่ะท่านได้ย้ำเตือนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขับขี่อย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็เฝ้าติดตามพยากรณ์อากาศรวมถึงข่าวสารของทางราชการอย่างใกล้ชิดค่ะโดยสามารถขอรับข้อมูลหรือข่าวสารได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 055-508-657 นะคะก็คือหมวดบำรุงทางหลวงชนบทแม่สอดค่ะซึ่งนอกจากนี้เองทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะยังคาดว่าจังหวัดตากเองเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะคุณผู้ชมช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 พฤษภาคม 2565 นี้ค่ะ
ในช่วงนี้ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าจะต้องเดินทางลัดเลาะผ่านเส้นทางที่เป็นภูเขาอะไรแบบนี้อาจจะต้องลดความเร็วแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยฝนตกลงมาถนนอาจจะลื่นนะฮะแล้วก็อาจจะมีดินโคลนถล่มในพื้นที่ได้นะฮะดังนั้นแล้วเพิ่มความระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ
Safety First เป็นดีที่สุดครับ
ค่ะ